เรากดปัดขวาเลยฮะว่าจำเป็นนักเตะคนไหนครับผมนะ มาฮะ4ตัวที่เราคาดหวังไว้ ดูว่าจะเกลือหรือเปล่าครับผมนะ หรือว่าจะลั่นฮะโอ้โหธงชาติแบบนี้โอ้โห และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไวปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ทางร้านใช้ระบบ ID Pass เติมง่ายสบายกระเป๋า ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด 24 ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมโอ้โห บอกเลยว่าวันนี้ตามคำขอคือในส่วนของโหมด Challenge ครับผมนะยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรวมถึงยูโรป้าลีกนะครับผมนะ Road to Knockout นั่นเองครับผมนะก่อนที่มีการชิงชนะเลิศเกิดขึ้นวันนี้บอกเลยว่าแจกค่อนข้างเยอะเดี๋ยววันนี้จะมาลองให้ดูว่ามีตัวอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็เล่นโหมด Challenge มาแล้วเนี่ยได้ตัวอะไรมันคุ้มกับการเสียเวลาหรือเปล่าเป็นชั่วโมงในการเล่นเองครับผมนะโอเคก่อนไปเริ่มกันแน่นอนฮะวันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนกันนะเหมือนเดิมนะครับผมเอาไม่ถึง 10,000 sub ฝากไว้ด้วยกับช่องเล็กช่องนี้นั่นเองครับผมท่านผู้ชมนะโอเควันนี้วันที่ 16ท่านผู้ชมนะก็กดรับประเด็นในส่วนของรางวัล login ประจำวันเช่นเคยครับผมนะวันนี้ก็ได้ทั้งหมด 200 เพชรแดงครับผมนะโอเคก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับผมนะก็รวมถึงในส่วนของตรงนี้ฮะก็อย่าลืมมารับของรางวัลเช่นเคยกับรางวัล reward ครับผมนะ reward รายวันกด login ที่ FCY Store นะครับผมก็กดรับไปเลยในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะฮะโอเคฮะไปเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมนะโอเคนะในส่วนของ โหมดยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์แล้วก็ยูโรป้าลีกเนี่ยมันจะมีในส่วนของการแลกเปลี่ยน Exchange ตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะฮะนี่นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีนักเตะตรงไหนเนี่ยก็เอามาแลกได้ครับผมนะคุณอยากได้นักเตะ105ถึง108แบบซื้อขายไม่ได้ท่านผู้ชมก็มาแลกตรงนี้ครับผมนะในส่วนของคอนเฟอเรนซ์นะก็จะลุ้นพวกนักเตะอย่าง ที่ผมพูดไปเมื่อวานนะก็จะมีพวกโทซินอาราดาบิโอโยพวกอามาสคีนอะไรแบบนี้นะเอ็นคุนคูมาร์กิวอะไรแบบนี้ครับผมมาร์คบาท่าที่เราคุ้นๆนะท่านผู้ชมนะก็มาแลกตรงนี้ได้ครับผมนะเห็นไหมก็จะใช้นักเตะทั้งหมด104บวก2ตัวนะ103บวก2ตัวอะไรแบบนี้ครับผมนะอันนี้ก็จะเป็น rate 104ถึง108ท่านผู้ชมนะรวมถึงตรงนี้ฮะยูโรปาลีกครับผมนะก็จะมีนักเตะ OVR 106ถึง109นะแบบซื้อขายไม่ได้ก็จะใช้ทั้งหมด105บวก2ตัว104บวก2ตัวนะท่านผู้ชมนะรวมถึง103บวก3ตัวนะจะได้เป็นใครนะก็จะมีพวกแฮร์รี่แบ็กไวนะ OVR 109เลยนะเท่ากับพวกดูซิโอเลยฮะตรงนี้ฮะมีโซลันกี้ครับผมนะ คุณนะ109เหมือนกัน ST นะฮะมีพวกไมนูจอห์นสัน พวกดอกูอะไรแบบนี้คูรูเซฟสกี้ที่เราคุ้นๆท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหบอกเลยว่า แม็กไวคนน่าจะแลกมาเล่นเยอะนะ การตั้งรับ 122 เลยนะ ส่วนสูง 193ครับผมนะ ใครอยากแลกก็อย่าลืมมาลองเล่นกันได้ครับผมในส่วนของการแลกเปลี่ยน Exchange ตรงนี้ฮะ บอกเลยว่าคุ้มๆนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะแลกตัวไหนครับผมนะ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาลองในส่วนของโหมด Challenge กันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการเสียนาฬิกากดที่โหมด Challenge เลยนะท่านผู้ชมนะเห็นปะก็จะมีทางด้านของลุ้นนักเตะเป็นมัตเชด้วยนะ 91 ตรงนี้ Challenge สุดสัปดาห์ของ TOTS นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเพิ่มเข้ามานะ ผมไม่แน่ใจว่าจะอยู่กี่วันนะแต่ว่าน่าจะนานกว่า 1 วันฮะ ตรงนี้ก็ให้เราเล่นไปเรื่อยนะ อันนี้คือผมเล่นไปแล้วเหลือแค่แมตช์สุดท้ายนะท่านผู้ชมนะ เป็นแมตช์1แมตช์2แมตช์3แมตช์4ทั้งหมดก็4แมตช์รวมๆก็ประมาณเกือบชั่วโมงนึงนะที่จะเล่นจบครบนะฮะ ตรงนี้ก็จะได้ลุ้นนักเตะ102ถึง109 1ตัวนะฮะ แล้วก็ตรงนี้102 109ทั้งหมดได้2ตัวนะ แล้วก็103 109อีก1ตัวนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวลองไปเลยว่า challenge ตรงนี้จะได้เป็นตัวอะไรครับผมนะยูโรปาลีกนะฮะ มาครับผมนะ กดไปเลยนะท่านผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะ เดี๋ยวไปลองดูในเกมเลยว่าจะยากขนาดไหนนะ ผมว่าหลายๆคนน่าจะเล่นกันครบหมดแล้วนะ
A warm welcome to you and thanks for joining us for another game live on EA TV.
ไม่น่ายากขนาดนั้นนะ โอเค มาดูครับผมนะ อ๋อก็เจอแมนยูด้วย นะ
I'm Guy Mowbray, joined by
โอเคฮะเดี๋ยวไป ดูตอนจบกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง โอเคนะ พอเราเล่นจบครบเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะขึ้นเลยว่ายินดีด้วยกับผู้ชนะนะครับ ก็จะเป็นการ์ดแบบนี้เลยครับผมยูฟ่ายูโรปาลีกนั่นเองครับผมนะ ก็เดี๋ยวลองเปิดดูว่า rate เนี่ยจะเป็นยังไงครับผมนะ จะได้ทั้งหมด 3 ตัวนะท่านผู้ชมนะ พร้อมแล้วปัดขวา FC ครับผมนะ ดูฮะว่าจะลั่นแค่ไหนครับผมนะ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงฮะกว่าจะเปิดได้ โอ้โหมาว่ะ RB ท่านผู้ชมฮะ ไอถัดแฟรงก์เฟิร์ตฮะ โอ้โห คิดเป็นเส้นไหนวะเนี่ย 103 ซื้อขายไม่ได้ท่านผู้ชม โอ้โห ดูฮะ โอ้โห ดูทั้งหมดได้ 3 ตัวนะ ก็ได้มัชเชมาอีก 3 ตัว ถือว่าผมว่าคุ้มก็คือคุ้มแค่มัชเชแหละ แค่นั้นเลยฮะท่านผู้ชม นอกนั้นไม่ได้คุ้มเลยฮะ ก็จะได้มาอีกตัวหนึ่งอีก 2 ตัวจะเป็น 102 ครับ RM แล้วก็ CM นะ ก็ราคาก็ตามนี้เลยนะ แต่ว่าซื้อขายไม่ได้บอกเลยว่าโคตรเกลือท่านผู้ชมฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของยูโรปาลีกนะดูในส่วนของ Challenge ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกบ้างครับผมนะ อันนี้ก็จะได้ทั้งหมด 4 ตัวเลยนะ ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็น 102ถึง108 แบบซื้อขายไม่ได้ท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไงครับผมนะ กดเริ่มไปเลยฮะ อันนี้ผมก็เล่นค้างไว้เหมือนเดิมนะ เหลืออีกตาสุดท้ายนะ เพื่อมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูฮะ โอเคผมก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับ Challenge ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับผมนะ มาดูว่านักเตะ 4 ตัวที่เราจะได้เนี่ยดูไปฮะ ดูว่าจะเกลือหรือเปล่าครับผมนะ หรือว่าจะลั่นฮะ โอ้โหธงชาติแบบนี้ โอ้โห เรียบร้อยท่านผู้ชม ST ทีมอะไรวะเนี่ย โอ้โห ยังเกลือ โอ้ มึงใครเนี่ย ปูรูรูครับผม ใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับผมเพื่อมารับของรางวัลอะไรก็ไม่รู้ฮะโอ้ดีดีอย่างน้อยยังได้มาเจ3ตัวนะแต่ว่า4ตัวที่เราได้เนี่ยก็จะเป็น100 101 102แล้วก็103เยี่ยแม่งเรียงกันเลย ขายไม่ได้สักตัวอย่างน้อยยังได้เพชรแดงมาอีก 1,000 นะอย่างน้อยยังได้มัดเชก็ถือว่าได้อยู่นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ challenge ทั้ง2ลีกใหญ่ครับผมนะ challenge Conference กับยูโรปาลีกครับผมนะก็ใครยังไม่เล่นเนี่ยก็อย่าลืมไปเล่นกันได้ครับผมผมไม่ไปเปิดในส่วนของ 3,000 เพชรคุ้มสุดแล้วนะตรงนี้มันมีโอกาสออกพวกลูซิโออะไรแบบนี้เนาะมีคนได้ลั่นๆมาแล้วครับผมนะโอเค พร้อมแล้วจัดมาเลยฮะท่านผู้ชมนะ 3,000 เพชรแดงครับผมนะ นี่ฮะ มาเปิดแพ็คของเราวันดีกว่าครับผมนะ พร้อมแล้วปัดขวา FC Mobile ครับผมนะมาฮะท่านผู้ชมนะ ดูว่าจะได้เป็นใครรอบนี้โอ้โหเห็นประเทศออกมาเกลือจะจัดสงสัยต้องไปทำบุญจริงแล้ววะ โอ้โหเราเนี่ย challenge เกลือไม่พออันนี้มาเกลือต่อฮะ โอเคเดี๋ยวผมลืมพูดในส่วนของ TOTW ไปนะเหมือนมีอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนของศูนย์ฟุตบอลนะฮะโอเคเดี๋ยวก่อนอำลากันไปนะท่านผู้ชมนะศูนย์ฟุตบอลรอบนี้เหมือนจะมีแจกมาด้วยในส่วนของนี่ฮะแฮร์รี่เคนนะมีแจกแฮร์รี่เคนมาตรงนี้100อย่าลืมมารับของรางวัลกันนะทุกคนนะฮะมาครับผมนะกดรับเลยฮะ อย่างน้อยยังได้แฮร์รี่เคน OVR 100ยังดีกว่านะในความรู้สึกผมนะอังกฤษแล้วท่านผู้ชมมาฮะ ST ครับผมบาเยิร์นมิวนิกฮะ โอเคครับผมแจกแฮร์รี่เคน100 ST มาถือว่าได้อยู่นะโอเคนอกนั้นยังไม่มีเพิ่มเติมมานะทุกคนนะ ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมนะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันครับผม